สบายดีทุกคน มาเบิ่งสาวมิวกี้ กลางคืนมักลุกมาหลิ้นดีนักพี่น้องเอ้ย ประมาณช่วงตี 2 ตี 2 ตี 3 ของทุกๆคืน เพิ่นสิตื่นมาหลิ้นหลายคืนติดต่อกันแล้วเนาะ กลางเว็นมา อันนี้คือเพิ่นนอน นอนเฮิงเติบเลยแหละมื้อนี้ ปกติเพิ่นนอนบ่ค่อยเฮิงเนาะ มื้อนี้นอนเฮิงเติบ เฮิงเติบเลยลุก ลุกแล้วนั่งหลิ้น นั่งหลิ้นแล้วหลับต่อไปอีก ปกติบ่เคยนอนเฮิงขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ โอ้ 2 ชั่วโมงแล้วนะมั้ง ปกติแป๊บเดียวบ่ฮอดครึ่งชั่วโมง บางมื้อเฮิงกะครึ่งชั่วโมง นานๆทีจะพ้อแบบว่านอนชั่วโมงหนึ่ง ลุกมาแล้วนั่งหลับต่อเลย ง่วงแฮงอีหลีมื้อนี้มิวกี้ หลายมื้อเด้เพิ่นลุกมาหลิ้นกลางคืน กลางเว็นเพิ่นโลดอยากนอนติเนาะ หันมาอีกทีหนึ่งล้มโตลงนอนเลยพี่น้องเนาะ กองก้นกุดโช สบิดเพิ่นก็นอนแบบนี้แหละ นอนเปลี่ยนท่านั่นท่านี่เฮิงเติบเลย ลุก อยากตื่นหลายรอบแล้ว แต่ว่าสงสัยง่วงแฮงก็หลับต่ออีกแล้ว กลางคืนพวกแม่กำลังอยากนอนเนาะ ลุกมาหลิ้นแต่ละเทื่อเพื่อสินอนเป็นชั่วโมงกว่าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ๋ และแล้วก็ฮอดเวลาตื่น นอนเฮิงนอนหน่อยกะ ตื่นมาก็ไห้คือเก่า อย่าไห้ลูก อย่าไห้ นี่ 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 มาแม่อุ้ม มาแม่อุ้มมา ตื่นมาแล้วมักไห้ได้ เกิ้งน้อย ไห้เฮ็ดหยังลูก ตื่นมาแล้วเพิ่นมักไห้เด้พี่น้องเอ้ย ฮะ สวัสดีจ้า เห็นไหม น้ำตายังเต็มหน้าอยู่ มาพบกับมิวกี้คู่มื้อเลยว่ะ ว่าลุงพาเบื่อมิวกี้เด้อ มาสื่นตานอนก่อน จั่งสิมาหลิ้นนำเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิ อันนี้ก็อุ้มยั่วเพิ่นสื่นก่อนพี่น้อง บ่ทันได้สื่นสักพักหนึ่งพุ้นแหละเพิ่นสิสื่น สื่นตานอนแล้วก็จั่งสิมาหาถ่ายคลิปหลิ้นนำเพิ่นนั่นแหละเนาะ ตอนนี้ก็สิไปหาป้อนข้าวเที่ยงซะก่อน สวัสดีจ้าได้ไหม สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีจ้า อุ๊ย สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็จนหลายชั่วโมงผ่านมาต่ออีกเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเพิ่นตื่น เพิ่นไห้ โอ้ย แดด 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 เมื่อกี้มา มา มา มันแดด ลูก เข้ามา เข้ามา <laughs> หัวเว้ย ตื่นมาแล้วก็อาบน้ำให้ น้ำให้แล้วก็หลิ้นอยู่แล้วก็กินข้าว แล้วเมื่อกี้ป้อนข้าวเขาก็ลงมา ย่า ย่า โอ้ย เอ้าแท้เด้ ฝนก็ได้ เอ้า อยู่หั้นบ่ได้ตก เมื่อวานนี่ก็ตกอยู่หน่อยเดียว แป๊บเดียว บ่ฮอด 10 นาทีซ้ำ ตกพอดีโหยกล้าข้อยอยู่น้อยเดียว พอดีโหยให้มันบ่ตายซื่อๆ หั้นเอ้า เอ้า คึมกึบคึมกล่อง หั้นมันตกแฮงทางอื่น ฝนก็ เออ มัดผมให้ใหม่มา อาบน้ำ ใส่เสื้อป่องให้ เมื่อกี้มันฮ้อนเลยพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน อยู่เทิงแฮงกระเต็ก หั้น เหี่ยวอีกแล้ว เหี่ยวอีกแล้ว คือมื้อใดฝนตกมันครึ้ม บ่มีแดดจังดี ข้อยจั่งใส่เพิดให้ตอนกลางเว็น บ่ส่งเพิ่นแห้งบ่ทัน มื้อใดมีแดดก็บ่ได้ใส่ให้ ใส่แต่กลางคืน เหี่ยวดุได้น้องมิวกี้เนาะ ไปฮังต่อใหญ่ลูก ใส่ ชี้ดู เพิ่นมาเบิ่งฮังต่อ เอ้า เอ้า ใส่ฮังต่อใหญ่ไปชี้บอกดูเอ้ย ชี้บอกฮังต่อใหญ่ฮะ โอ้ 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 โอ้
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเล่นมันอยู่บนหลังคา
เออ เออ กะไปใช้แล้วนะ
ส่งกระเลือง เสื้อกระเลือง
ส่งกะสีเหลืองๆ เมื่อกี้ เกิบกะสีเหลืองๆ
เข้าในบ่
เข้าไปเฮ็ดหยังลูก หลิ้นอยู่แถวนอกนี่ เข้าไปกะ ฮือ ย่านนั่นย่านนี่ตกมาแตกเลย บ่อยากให้เข้ามันเลย นอกจากเพิ่นให้อยากเข้าอีหลีรอ
ไปหลิ้นฮ่มม่วงบ่เด้อ
ไปใช้อยู่นอกพี่ลูก
กุน สบายดีเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ แล้วก็จักได้จักมาเห็นนะ ปวนกินข้าวอยู่กับแม่ เพิ่นกินนี่บุบบุบบับบับอยู่
บับ
เพิ่นสิ โอ้ กินข้าวก็บ่เป็นกินข้าว เชิญเลยจิ โอ้ย ประตูหนีบมือได้ลูก
ระวังกัน
ระวัง ระวัง พื้นมันชัน
มากล้วย
ผู้ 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 เฮ้อ
มากล้วยเอาขึ้นเทิงบ่แล้ววะ
เออ อยู่เทิงพุ้น
กินเฮ็ดแล้วมันยากเนาะอีนาง
เพิ่นเหี่ยวอีกเลยนะ ยังบ่ได้เปลี่ยนส่งนะ
คน
คนก็โตขึ้นเมื่อกี้ มันแดดมาไหมลูก มาไหม มา มา อย่าไปใกล้ประตูนะ มันแดดอยู่ บักเกอร์ บักเกอร์ ไปนำพลอยใสผู้ ป้า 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 ใส่ฮังต่อใหญ่เด้สิเด้อลูก เออ ผู้ ผู้ฮังต่อ พูน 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 ผู้ ผู้ ใส่ฮังต่อเด้
เบิ่งยังไงก็คือใบชา
มันยังคือใบชาห
สักลายแขนเพราะ
อยสักลายเพิ่นฮะ เป็นดำๆในแขนคือเป็นปานเนาะพอใช่
เดบิตนี่นะ
แต่เด็กมีปานบ่ดิฮะ
เดบิตน้อยๆหนึ่ง
เออใหญ่ขึ้นก็ใหญ่น้ำเลย ใหญ่ขึ้นก็ใหญ่น้ำ
ดำ
สักลายบ่พอใช่สักลายหูใบชาบ่พอใช่ เริ่มเห็นชัดขึ้นใหญ่ขึ้น
สักลายไว้พยายามเกินไปบอกให้
มิวกี้ก็อยู่กลางหลังเป็นวงกลมบ่มิวกี้ ฮะ รถไฟ เพิ่นปีนขึ้นนี่ก็ได้เด้อ ปีนขึ้นนี่แล้วก็ปีนขึ้นนี่ความเพิ่นซอก
ไม่ใช่พอไทยไม่ใช่พอไม่ร่วงลงมาเนี่ยมด
เอ้ยน้ำสิบักมือ ใช้ชี้ฮะใช้หางต่อหาซี่ดู เออน่ะ
โอ้หางต่อเนาะ
<laughs> มันรู้เรื่องอยู่เว่าแต่ว่าบ่เป็นใช้ลูกชี้ดูหางต่อฮะ ห้ามเล่นปุ๊บแล้วบัดนี้
ปี 1 เดือน
น้าพลอย ฮู้ได้เว้ายังไป
13 เดือน
ดึกทิมดึกทิมก็ดึกทิมแบบบ่อยากดึกได้ดึกแบบอยากหายเลย ฮู้เรื่องอยู่แต่ว่า
3 เดือนแล้ว
บ่เป็น 13 เดือนแล้วบ่มิวกี้บ่
คนคิวๆอันนี้ค่ะ
คนคิวคิวบ่คิวอะไรมันกระโต แขนได้ไปแต่เหือมันเครือบๆคนชี้หางต่อ หางต่อห้าง
บ่ว่าอย่างเห็ดองตงองตงอันนี้นะพี่น้อง
<laughs> หรือว่าจักหน่อยแล้วมันอันนี้ว่าก็มาหาเบิ่งเนาะ
ขายังสั่น
ลุงเพิ่นว่า พูดว่าคามันยังบ่ อันนี้กันเพิ่นเนาะ พูดใหญ่ปี2 ปีเพิ่นจังสิย่างตรงว่ะ แม่นบ่วิกี้ฮะ
ใบตองคุลงมาเฮือนข้างหน้ามันสู้
ใบตองแน่นี่แล้วนี่ ใบตองนะหางต่อแล้วนะ ก็จะว่าเอามาแขวนใส่นี่มันดีหางต่อหาง แขวนไว้โชว์ไว้แล้วพี่น้อง เอาไว้ชอกแผ่ไว้
คันลูกมันเต็มหา เป็นพันถูกจับ
อันนี้มันบางๆมันพลอยๆยังไงนะมันแตกหมดเลย
เมื่อไหร่ได้ฝนตกแล้วมันถือความชื้นมันคุ
เออมันถือความซื่นหรือมันคุลงเห็นบ่นี่กองอยู่ในพื้น เอามาทางง่าไม้ โอ้เผื่อมันสิไปเบิด2 ปีปลายแล้วว่าหังต่อนี่
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วบ่
2 พรรษา
หังต่อ2 พรรษา
ชีวิตกะ จริงๆมันจำพรรษาเดียวได้เลยหันมาหันไปเถื่อเด็ก
มันบ่ไปเทื่อยังอันมันยังมีแม่มันลายอยู่ได้บางหันบัดนี้มันไปเบิดคักเลยบัดนี้เนาะ ไปเบิดคักเลย เขย่า พี่แหละกล้ามแขนจนสั่น อยากเข้าไปเฮ็ดหยังพอดีหงายหลังลูก
ระวังเด้อ ระวังระวังรุดค่ะ
รุดหงายหลังลูกนี่ อันตรายนี่ เพิ่นอยากเข้าฮะ เข้าไปเฮ็ดหยังฮะ
คือดักก้ามเลย
โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มิวกี้ มิวกี้ เลี้ยวมา เลี้ยวมา ไอ้แซ่บฮะ ผู้เพิ่นอยากเข้า เห็นบ่ผู้ เข้าไปเฮ็ดหยังอะ กี้
ไปทางนี้เหรอ อาบน้ำเลย จะดึงผมชนะผมฉันให้งาม เตรียมตัว เตรียม เตรียม
แข้วก็ได้สี่เล่ม เห็นแต่ดาก <laughs> เพิ่นม่วนได้ลิ้นนะ ขึ้นคอเขา มิวกี้ มิวกี้ นางน้อยมิวกี้ นอนบ่สน นางน้อยมิวกี้ ดึงขึ้นในแหน่แพ้วส่ง โอ้ย มันยังว่าครบ ยุงหลายๆ เซไปใช้นะ คือเซคักแท้ อย่าเล่นประตูเมื่อกี้ไหม มาเด้อ มาเด้อ อย่าเล่นประตู มาเด้อ มาเด้อ รู้จักอยู่ได้เดี๋ยวนี้เอิ้นมาเด้อ มาเด้อ ผู้สาวพลอยก็ สาวพลอยว่าอยากลงไปเล่นนำเด้ จะว่าแล้วค่ะ ดีดขนาด นั่งในนี่ก็ยุงมากินซักเกเด ยุงหลายเลย <laughs> เอาไม้ไรตีมาใช้นะ เพียบผัดชอกอะไรละ พรนะแม่ พร พร มิวกี้ พร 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 เมื่อกี้นี่เพิ่นพร เพิ่นได้ยินเสียงเพลง พร พร ไม้ดึกถิ่มก็ไปได้ล่มใส่ไม้
แดดนี่แหละ มันบ่แดด ตัวแดด
มันบดแต่ว่ามันเอ้า มา มาลูกมา ทึกถิ่ม ทึกถิ่ม พร พร ได้ไหม
โอ้ย สิตีไปใช้ลิ
ดึกถิ่มมาไว้ ดึกถิ่ม ดึกถิ่มลูก โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง พี่น้องก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งรับชม ไปแล้ว สบายดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีจ้าก่อนมิวกี้ อย่าพาไปลูก โอ้ย ว่าจะไปแล้วหันหลังไวๆ พี่น้องเอ้ย